แกงส้มผักรวมปลาซาบะ เมนูนี้มีเบิ้ลข้าวแน่นอน แกงออกมาแล้วจะได้เนื้อปลาซาบะเด้งๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย และที่สำคัญเมนูนี้ถูกใจสาย healthy แน่นอนปะเราไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเรามาจัดเตรียมผักกันไว้ก่อนเลย Kruabaanbiz ใช้ผักตามนี้เลยค่ะ ส่วนดอกแคก็จะมาดึงเกสรส่วนที่ขมของเขาออกก่อน พอจัดเตรียมผักเสร็จแล้วเราก็จะหันมาหั่นเนื้อปลาซาบะ เนื้อปลาซาบะของ Kruabaanbiz ใช้ประมาณครึ่งตัว ครึ่งตัวในน้ำหนักประมาณ 150 กรัมนะคะ ทุกคนหั่นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็หันมาเตรียมเครื่องแกงกัน วันนี้ Kruabaanbiz เลือกใช้เครื่องแกงสำเร็จนะคะ เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ ผสมกับเนื้อปลากระป๋อง พริกแกงใต้ของ Kruabaanbiz ใช้ประมาณ 150 กรัม เนื้อปลากระป๋องประมาณ 1 กระป๋องนะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็จะออกมาได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณ 1,000 มิลลิลิตร จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ละลายลงไปในน้ำ ตีเครื่องแกงนะคะ ให้เข้ากันดีเลยกับน้ำนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้น Kruabaanbiz ก็จะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน สำหรับบรอกโคลีกับดอกแคเอาไว้ใส่ทีหลังนะ รอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเริ่มปรุงรสกันเลย เริ่มจากใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำตาล น้ำปลา และน้ำมะขามเปียก ส่วนปริมาณของเครื่องปรุง ใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ตามเกลือลงไปสักเล็กน้อย ปรุงรสเสร็จก็ใส่บรอกโคลีกับดอกแคตามลงไป ตามด้วยเนื้อปลาซาบะ ใช้ไฟกลางแกงประมาณ 5-6 นาทีรอให้ปลาซาบะกับผักสุกนะ เนื้อปลาซาบะของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เนื้อออกมาเด้งๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปสัก 3-4 ใบ ปิดไฟได้เลย ปิดจบด้วยน้ำมะนาวสดสัก 2-3 กลีบ ความเปรี้ยวตามใจชอบเลยนะ ไปเราไปตักเสิร์ฟกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงส้มผักรวมปลาซาบะของ Kruabaanbiz เป็นไงบ้างคะทุกคนทำออกมาหน้าตาน่ากินไหมหน้าตาน่ากินอย่างเดียวไม่พอนะคะทุกคนรสชาติคืออร่อยเข้มข้นมากๆเลย ถ้าใครชอบก็ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ เมนูนี้ต้องเบิ้ลข้าวแน่นอนเดี๋ยว Kruabaanbiz ขอไปตักข้าวแป๊บนึงนะคะ ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ เมนูนี้ Kruabaanbiz confirm ความอร่อยแน่นอน แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ